ใบแมงลักหอมมาก ผมไม่เคยกินพริกหยวกสดๆเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลย ผมจะลองกินพริกหยวกสดๆ พระเจ้า เมล็ดพริกกระจายเต็มเลยทุกคน อร่อย ปลานิลทอด มีหน้าท้อง ทุกคนดู รอบ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนดูนี่ผมได้ทำการซื้อปลานิลทอดนะครับผมทุกคนแล้วก็มีทอดมันครับผมทุกคน แล้วก็มีผักกาดแล้วก็มีพริกหยวกแล้วก็มี ใบแมงลักครับผมทุกคน ที่ผมเก็บที่ทำงานนะผมทุกคนมีใบมะกรูดติดมาด้วยผมทุกคนนี่ทุกคนคือว่าวันนี้ผมไม่ได้ทำกับข้าวกินเองครับผมทุกคนนี่ ผมก็เลยได้ทำการไปซื้อมาผมทุกคนนี่ ยามเย็นครับผมทุกคนนี่ มากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยๆกันด้วยผมทุกคน จะได้มีแรงครับผมทุกคนแล้วก็นอนพักผ่อนนะหลังจากเราทำงานมาทุกคนดู โหทุกคนหอมๆน้ำพริกที่แม่ผมส่งมาให้แล้วครับผมทุกคนนี่ ชิมก่อนเลยใบแมงลัก ทุกคนดู ทอดมัน ใบแมงลักหอมมาก ทุกคนคือว่าผมได้ทำการไปซื้อ ร้านประจำลุงกรนะผมทุกคน ลุงกรแกชอบไปซื้อกินร้านนี้มากทุกคน ทุกคนดู ผมไม่เคยกินพริกหยวกสดๆเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลย ผมจะลองกินพริกหยวกสดๆ พระเจ้า เมล็ดพริกกระจายเต็มเลยทุกคน โห กระจายเต็มออกมาเลยทุกคน โอ้โห คนดูพริกหยวกสดๆครับผม ทุกคนได้อยู่อร่อย มันกรอบด้วย มีกลิ่นออกมานิดนึง ทุกคนดูพริกหยวกสดๆครับผม อร่อย ปลานิลทอด ตามจริงผมว่าจะไม่จับสองมือแล้ว เพราะเผื่อผมจะ ไปกด ปิดมือถือเนี้ย กดปิดหน้ากล้องอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปล้าง <laughs> ทุกคน ทุกคนดู เนี่ยผมกินเลยเนี่ย ทุกคนลองกินพริกหยวกสดๆดูอร่อย ปลานิลทอด แล้วก็น้ำพริกที่แม่ผมส่งมาให้จากบ้านอีกแล้วทนดู ผมไม่น่าเอามีดผ่าพริกหยวกเลยทุกคน ผมผ่าพริกหยวกเมื่อกี้กระจายเต็ม พื้นเลย ทนดูทอดมัน พริกหยวก อร่อย ได้ทุกคนได้ ปลานิลทอดทุกคน ตอนแรกวันนี้ผมกะว่าผมจะตำส้มตำนะทุกคน ผมทำการปอกผมเก็บมะละกอที่อู่แล้วก็ทำการปอกเปลือกเสร็จแล้วแล้วก็ปอกไว้แช่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยพร้อมตำเลย ผมรู้สึกว่าเพลียๆไงไม่รู้ผมก็เลยได้ทำการ ไปซื้อกับข้าวมาเลยผมทน อร่อย เพราะว่าลุงกรกำลังจะไปซื้อพอดีลุงกรก็เลยชวนว่าไปเปล่าผมก็เลยได้ทำการ ไปซื้อก่อนลุงกรเลยผมทนแล้วก็กลับมากินข้าวแล้ว ทุกคนได้อยู่ คือว่าเข้ากันเลยอ่ะทุกคนเนี่ย น้ำพริก อร่อยด้วย ทุกคนดู สุดยอด แล้วก็ผมตั้งใจที่จะไปซื้อหมกนะ หมกหัวปีแล้วก็หมูสามชั้นอะไรเงี้ย หมกหน่อไม้อะไรเงี้ย พอร้านนี้แกชอบทำหมก หมกอร่อยมากทุกคน แต่ป้าแกบอกว่า วันนี้ไม่ได้ทำหมกต้องมาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แกจะทำนะผมทุกคน ทุกคนดูไม่แน่ผมอาจไปซื้อก็ได้ บางทีผมก็มาทำกับข้าวกินเองเหมือนเดิมครับผมทุกคน อร่อย ปลานิลทอด หยดน้ำพริกปลาร้านิดนึงทุกคน เข้ากัน ทอดดู มาไหมครับ ติดกัน สุดยอด ทนดู พริกหยวกครับผม พริกหยวกอร่อยอร่อยจ้าทุกคน นี่ใส่น้ำพริกนิดนึง โหแค่นี้ก็พอแล้ว เราจะอะไรมากมายครับผมทุกคน กินอิ่มนอนหลับสบายก็พอแล้วทุกคนดู อร่อย ปลานิลทอด มีหน้าท้อง ทุกคนดู รอบ ทอดมันครับผม ทุกคนดู ก็สำลัก เข้ากันมาก ข้าวเนี่ยผมก็ได้เอามาจากที่อู่นะผมทุกคนป้าแตนบอกว่าให้ผมตักเอามากินเลยผมทุกคนเพราะว่าข้าวเหลืออยู่นะ ทุกคนดู ใบแมงลัก อร่อยอร่อย โหทุกคนปลานิลเน้นๆครับผม ทุกคนดู ใบแมงลักแบบว่าขึ้นจมูกผมเลยผมทุกคนหอมมาก ทุกคนอร่อยมาก โอ้โหทุกคนอร่อยมากๆเลย ผมอิ่มแล้วผมทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการกิน ข้าวมาบ้างแล้วก่อนที่ประมาณ4 โมงทุกคนผมได้ทำการกินข้าวที่ทำงานมาบ้างแล้วผมทุกคนยังไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ อิ่มมากทุกคน โหถ้าผมไม่กินข้าวมาจากที่ทำงานก่อน นะ ผมบอกเลยว่าหมดแน่ๆทุกคนดู สุดยอด โอ้โหทุกคน เลอออกมาเลย